ค่ะข้อต่อมานะคะ เรือลำหนึ่งลอยนิ่งอยู่ในทะเลได้ส่งคลื่นสัญญาณเสียงลงไปในน้ำทะเล และได้รับสัญญาณเสียงนั้นกลับมาในเวลา 0.6 วินาที เมื่ออัตราเร็วของเสียงในน้ำทะเลมีค่า 1,500 เมตร วินาทีทะเล ณ บริเวณนี้ลึกกี่เมตร ค่ะเราจะมาดูกันก่อนนะคะว่าโจทย์เนี่ยให้อะไรเรามาบ้าง โจทย์ให้ t ก็คือ 0.6 วินาที แต่ว่า t อันนี้นะคะจะเป็น t ที่ส่งสัญญาณเสียงไปแล้วได้รับกลับมา ก็คือ 0.6 ส่งไปและได้รับกลับ เท่ากับ 0.6 ทีนี้แสดงว่า t เฉยๆ จะเท่ากับ 0.3 ก็คือครึ่งหนึ่งของ 0.6 จากนั้นโจทย์ให้อัตราเร็วเสียงของน้ำทะเลมาก็คือ 1,500 แล้วโจทย์ถามณบริเวณนี้ลึกกี่เมตรก็คือถามหา s นั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะหา s จากสูตร s เท่ากับ vt v จะเท่ากับ 1,500 t จะเท่ากับ 0.3 สาเหตุที่เราแทน 0.3 เนี่ยนะคะ เพราะว่าเราจะหาว่าบริเวณนี้ลึกกี่เมตร ก็คือส่งไปแค่ครั้งเดียว คิดเลขออกมาจะเท่ากับ 450 เมตร ดังนั้นข้อนี้นะคะจะตอบข้อ 3